อ้าวแม่กลับมาแล้วเหรอคะ เดี๋ยวหนูไปต้มบะหมี่ให้
หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ ก่อนออกไปเล่นไพ่ฉันสั่งแกไว้ว่ายังไงให้ต้มบะหมี่หรือทำข้าวต้ม
หนูไม่รู้ว่าแม่จะกลับมากี่โมงอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำไว้กลัวเส้นมันจะอืด
แห้งขนาดนี้แกจะให้ฉันกินไปได้ยังไง แกจะให้มันติดคอฉันตายหรือไง
แม่แม่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะแม่เก็บขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทีนี้เก่งแล้วนี่ปีกกล้าขาแข็งแล้วสินะ
ยังไงวันนี้แม่ก็ต้องเก็บขึ้นมา
ได้ เดี๋ยวฉันเก็บให้แกก็ได้ แล้วแกก็มากินซะกินลงไปกินลงไป
แม่แม่ทำแบบนี้มันเกินไปแล้วนะจะหาว่าหนูไม่เตือนแล้วกัน
ทำไมแกจะทำอะไรฉัน
แกคิดจะทำอะไร นี่มันแม่สามีแกนะ อย่าคิดว่าแม่อายุเยอะแล้วแกจะรังแกยังไงก็ได้
ก็แม่อยู่ๆก็ปัดบะหมี่ฉันทิ้ง
ไม่เปล่านะแม่ไม่ได้ทำ
แม่
แม่อะไรแม่หรือแกจะไปถามดูคนข้างบ้านว่าเขาจะเชื่อแกหรือว่าเชื่อแม่ฉัน ไป
ไป ไป
โอ๊ยโอ๊ยลูกสะใภ้รังแกฉันนะลูกสะใภ้ฉันรังแกฉัน
แม่ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
พี่กลับมาก็ดีละ ก็เมียพี่อะทำกับข้าวไม่ยอมให้แม่กิน ยังเอามาสาดใส่แม่อีก
นี่แกคิดจะตีน้องเหรอไอ้ลูกไม่รักดี
พี่ตบฉันทำไม
ฉันจะบอกแกไว้เลยนะ ตั้งแต่วันนี้ไปถ้าบ้านนี้มีมันต้องไม่มีฉันแต่ถ้ามีฉันต้องไม่มีมันแกเลือกเอา
ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องไปหย่ากับมัน
ไป ผมไปแน่
ไปแกไปแยกกันมาเลย
ที่ผมบอกว่าไปอ่ะคือไปจากบ้านหลังนี้ นี่คุณ อย่าคิดมากนะ คุณก็รู้ว่านิสัยแม่ผมเป็นยังไง
ฉันเข้าใจ แล้วเราออกมาแบบเนี้ยใครจะดูแลแม่ล่ะเนี่ย
ทั้งๆที่แม่ผมทำกับคุณแบบนี้เนี่ยนะ ช่างมันเถอะไป
ปุ้ย นี่ลูกจะไปจริงๆเหรอ
ดา พี่สะใภ้เธอแต่งเข้ามาก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนี้ บ้านหลังนี้พ่อกับแม่ พี่สะใภ้เธอเป็นคนดูแลเองทั้งหมด เธอต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอบคุณพี่เขามากกว่า และเธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำแบบนี้กับพี่สะใภ้เธอ แม่ครับ แม่ฟังผมก่อนนะครับ ผู้หญิงทุกคน ย่อมอยากทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แม่ไม่ควรเอาเรื่องแค่นี้มาตัดสินว่าลูกสะใภ้คนนี้เป็นคนไม่ดี และที่สำคัญ แม่ก็มีลูกสาวเหมือนกัน และถ้าวันหนึ่งลูกสาวของแม่ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ แม่จะทำยังไง ใจเขาใจเรานะคะแม่
กุ้ย แม่ขอโทษนะ ยกโทษให้แม่ด้วย แม่จะไม่ทำแบบนี้อีก
พี่กุ้ย พี่สะใภ้หนูขอโทษนะ ยกโทษให้หนูด้วย ไปเรากลับบ้านกันเถอะ